เอาละครับเด็กๆทุกคนถึงเวลาที่เราจะมาแปรงฟันกันจริงๆแล้วนะครับ ทุกคนพร้อมไหมแปรงจากด้านล่างลงข้างบนก่อนนะโอเคนะ
ใครเป็นแฟนคุณ
ผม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 เนี่ย
คุณเหรอ คุณบอกว่าผมไง
ทำไมอ่ะ
ก็คุณเป็นแฟนกับตัวเองเหรอ
เออ
มิ้งแมนค่ะป้า คุณหมอสลัน เป็นแฟนหมอฟัน สลันหมอ
อะไรคุณ
อ้าวพี่โน่จะถามด้วยเหรอ
ไม่รู้ดิก็เห็น
ก็เดี๋ยวนิชาจะพูดนี่ไง
เงียบอ่ะ ผมไม่เงียบแล้วถาม
ป้าแกจบนวดแผนไทยมาจากวัดโพ แล้วก็ทำลูกประคบสูตรหลวงปู่ฤาษี ป้าเขาอ่ะก็ป้าคนนี้ป้าป้ารู้จัก ป้าเขาอ่ะแล้วป้าเขาอะไรเนี่ยป้าป้ารู้จักมาสิป้าเขาจบนวดแผนไทยมาจากวัดโพ แล้วก็ทำลูกประคำ
ที่มันร้าย
ป้าแกจบเรียนนวดแผนไทยมาจากวัดโพ แล้วก็ทำลูกประคบสูตรหลวง ป้าแกจบเรียนนวดแผนไทยมาจากวัดโพ แล้วก็ทำลูกประคบสูตรหลวงปู่ฤาษีลิงดำ ขอบคุณมากนะพี่ เฮ้ยเอานะขอมามามาฝ่ายชายเราก็สุดและแบบสุดสุดขอโทษค่ะแล้วเราก็ได้จัดเดทพิเศษให้กับ เออให้กับขอโทษค่ะให้กับ
เด็กพิเศษให้คุณสลันและคุณราศีของเขา
คู่ราศีของเราโอเคค่ะ
ป้าเป็นยังไงบ้าง
ก็ ใกล้จะปกติแล้วอะค่ะ คงอยู่อีกไม่นาน
เกิดอะไรขึ้น
ลิงส่งคนมายึดบ้านอ่ะ ดิอัน คุณคงโทรมา สงสัยจะโทรมาได้ ขอโทษค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
ลิงส่งคนมาค่ะเอ๊ะ
เกิดอะไรขึ้น
ลิงส่งคนมารื้อของในบ้านออกไปข้างนอกอ่ะ บอกว่าจะยึดของ เอ้ย จะยึดของบ้านอะไรเราอยู่ในบ้านขอโทษค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
ลิงส่งคนมารื้อของในบ้าน บอกว่าจะยึดบ้านวันนี้ นี่นางบ้านอะไรของนางอีกอ่ะฉันขอตัวก่อนนะคุณ
เดี๋ยวคุณ ไปด้วย
ไม่ต้องคุณ นี่แค่ลิงเออ
ระหว่างทางกลับบ้านเนี่ยเราจะได้คุยกันตลอดทางเลย เดี๋ยวพอผมออกตัวออกตัวได้ โอ้ขอโทษครับ ก็โทรคุยกับคุณไปตลอดทางกลับบ้านไง เดี๋ยวพอผมออกเดินทางนะ ผมจะใส่ชุดหูฟังบลูทูธ ชุดหูฟังบลูทูธ
ไม่รู้ อ๋อเหรอ
ก็ระหว่างทางกลับบ้านเนี่ยเราจะได้คุยกันตลอดทางไง เดี๋ยวพอผมออก
ไปนอนก่อนนะ